โอ้ยเวฟเวียนนอน
สวัสดีครับพบกับผมเสม เจริญทรัพย์นะครับวันนี้พามาชมครับ ทีมงานครับ
ตามเจ้าเลยเดี๋ยวตาม
นำรถไป สนามเจ้าเงาะนะครับ
เกียร์ใส่เงี้ย
ใช้บริการ CM ครับ เปลมจะเลอะแน่เปลม จะเลอะเกียร์
เล็บที่เต้าร้อน ผ้าคิ้วอะไร เอาอะไรมัดไหม
ทะเบียนเตียนะ ทะเบียนเตียเอ็มนะ เอาเกียร์ไปด้วยครับกลัวเกียร์แตก
ได้เดี๋ยว มันไปนี่แหละ ได้
ใส่ซับเหรอ
มีเบลอยู่
หาเครื่องไหม
ไม่เอาไปก่อนเดี๋ยวขึ้นค่อยๆมัดก็ได้รถขึ้นมาก่อน
ใส่ของใส่ รอเลย ไอ้
ติดหน้าไหมเอ็ม
ครับ
ติดหน้าไหม
เดี๋ยวได้อยู่ เอาเลย แค่นี้หรอ เอาเลย
เดินหน้าจะเลย มันเด็กเฮ้ย มันเด็กเฮ้ย เด็กตัวเบียบอลจุ้ย เลยเลย หักแน่เทิน ชิดแน่เทินเหรอ ตะห้างเลย
เกียร์ เอาเกียร์ไหม ยกหกล้อไหมล่ะ
เออ
เอา
จะยกลงเหมือนเดิมไหม
เออเอาไว้คนลง
เออเราง่ายเลย
เรา
เต้นเต้นเต้น ไอเกียร์ซะทุ
หรือจะเอาใส่รถกระบะ เอาเกียร์ใส่กระบะเลย
เออกระบะก็ได้ง่าย ถอยถอยถอย ตกลงเอาเกียร์ไปใส่รถกระบะนะ18ครับเจอกันได้ครับจะเอาไปวิ่งครับอยู่สนามเจ้าเงาะนะครับคันนี้ รถดำปัวน้อยนะครับ กล้าเจริญเนาะ
พอดีไม่เสียเที่ยวไล่รถตู้กลับมา
เออ
รถตู้ไอ้น่าน
เอาเต้น
ครับ ตะเลิงอ่านภูเขาน่านมาเกียร์สองเกียร์สาม
เคยต้องมานั่งอยู่ข้างล่างต้องจูนแมคโครยังเนี่ยโอ้
เนี่ยไอ้อำเภอ บ้านหลวงเหรอ
อ๋อ
พันกว่าโค้งเหรอ
เอาได้คน
พยายามเที่ยว
เราถึงย่างเลยเราถึงย่างเพื่อนเหรอ
จนยางเลย
แล้วจักรยานผมจะไปยังไงเนี่ย
ฮะ
นอนไปเลย
ฮะ
นอนไปเลย
ใครนะ
จักรยานในพัดจักรยานไฟฟ้า
ได้อยู่ก็แอบมันก็ได้อยู่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
นอนไปเลยนอนเลย
เอาจะพักไปจบแล้ว มาแล้ว
ใช้บริการได้ครับเนี่ยตามเบอร์โทรนี่นะครับ สไลด์ครับ CRM ครับ หน้าเดิน
อ๋อ รับครับ โอเคล็อกไปเลย
มาทองเด้อมาตะทอง
โอเค อ๋อจะพังเนี่ยบ้าแล้ว
เออ ตกกระทงละนะ อุ้ยเด็กบ้านพระเนี่ยนะ
ครับ ไปลมยางยัง
ปล่อยโน่นปล่อยอยู่โน่น ไปแล้วไปแล้ว ไหนนี่วะที่เกาะ อยู่ไหมนะ
เดี๋ยวชั่วคราวไปก่อนพี่
เบลรัดนะครับ สไลด์นี่ไปทั่วประเทศนะครับ
โฆษณาอีกแล้ว
เออโฆษณาอีก
เสียค่าโฆษณา3 ขวดด้วยพี่
เออ
เขาลูกไหนถ้าสไลด์คันไหนไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวสไลด์คันนี้ขึ้นเอง
เออขึ้นเองนะ <laughs> รัดหน่อย เต็มพอดีนะ
เป็นพอดี
กำลังสวย
บางคันถ้าเป็น20น่าจะยื่นออกมาหน่อยแล้วพี่
เออ
ยื่นขาออกมา
กำลังดีเลย เป็น10 ล้อ สไลด์10 ล้อยิ่งสวยไปเลยนะ
ต้องโรเบต
ยาวอีก
เฟดอะ ลาก แล้วเราทุนหนาแล้วใส่โรเบตไปเลย แต่ทุนเราไม่หนา
<laughs> กิโลจากนี่ไปนู่น100
เกือบ200มั้งหรือ2 ชั่วโมง
เกือบ 200นะ
2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
เออ
จับไปอ่ะ
รัดหน้าอย่างเดียวใช่ป่ะหลังไม่รัดใช่ป่ะ
รัดทั้งหมดครับ
รัดหมดครับ
รัด
ยางหลังสนับสนุนด้วย อะไรนะใครนะให้ยางนะอ้ำเหรอ เสียอ้ำบริจาคยาง4 เส้นนะครับ <laughs> เสียอ้ำบริจาคยาง4 เส้นนะครับ สปอนเซอร์
ไปเป็นพวกตัว
เปิด ไปถึงพอยางกลับมาไปอ้ำบอกโอ้ใช้คุ้มบ่
ไม่ใช่คุ้มไอ้อ้ำสิใช้คุ้ม
เออ
มันเอายางนั้นไปวิ่งงานไงยางนี้เขาไม่ค่อยรถเขาไม่ค่อยวิ่งงานอยู่แล้วนะรถเขารถแข่ง
เออ เออ
แต่ดีอ้ำเสียอ้ำเขานวดไว้ให้แล้ว
เออ โอ้ได้อยู่
ปล่อยลงอีก
มันไม่แข็ง
ตอนออกตัวมันจะเด้งเลยพี่
60 80 70นะ60
70
รัดหมดนะครับรัดหมดเลย หน้าหลังท้ายยึด safety พอไปไหนทำงานนะ เรียบร้อย
น่าจะอยู่แล้วมั้ง
อยู่แล้ว หน้าหลังรัดหมดอยู่แล้วแหละ
เวลาตกหลุมอ่ะมันจะ
เออ รัดท้ายตื้นอ่ะเอ็ม
ด้านหลังไปไหนนู้น
เกาะนี่เหรอ เกาะหูแหนบได้ป่ะ เกาะช่วงนี้ แน่เกาะหูแหนบ เกาะ
ไม่ได้มันไม่มีตัว คล้อง นั่นได้ ต้องมีแหนบอย่างเดียว
เนี่ยเกาะเนี่ย
ได้ตอนนั้นถ้าเกาะนั้นได้
โอ้เกียร์เข้าไม่เข้า
อยู่เข้าได้
แน่รูนั่นน่ะ รูตรง ได้ไหม เกาะบนน่ะ เออ
ได้ไหม
ได้นั่น
ไม่สอดสายเข้าไปเลยพี่ได้ปะ
สอดสายแล้วมันขาด
อ๋อสายมันขาด
เพราะว่ามันต้องเป็นไหนเนี่ย ผิวมันไม่เรียบ ไอ้คันนั้นน่ะ
เคยเกาะมาแล้วใช่ไหม
รถโม่อะปูนอ่ะ เรียบร้อยเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะ
ขาด
มันเสียดสีกันไปเรื่อยๆมัน
ลาตกหลุมกัน ไอ้นั่นนะ เอ้ย เอ็ม นี่เกาะนี่เลยไหม
เกาะนี้ได้ไหม
เนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ยได้อยู่เนี่ย ปิดกำฝุ่นไปเลยเนี่ยเกาะนี่เนี่ย เนี่ย
นี่ได้อยู่
เออ
มันโผล่ไป โอเคงั้นเกาะนั้นก็ได้
เกาะหลังเนี่ยง่ายเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ต้องเฉียงไปอย่างเงี้ยทำไมอย่างเงี้ยไม่ได้
ไอเนี่ยมีรูกว่า
อ๋อ
ข้างในมีรูกว่า ข้างในมีรู
อย่ามึน
เอบืน ตรงท้ายไม่ต้องเอาไปใช่ไหม
เหรอ
พี่ลืออาชีพอะไร
ลืมบอกว่า เดี๋ยวเขาไปเช็งที่สนามครับ
เออ
บอกว่าแม่บ้านอนุญาตแล้ว เขาว่าอย่างนี้นะ
เออไปบ้านเขาอนุญาตไปบ้านพี่ยังไม่อนุญาตเลยเนี่ย
ครับเรื่องครอบครัวครับ
เออ
คุยกันเอาเอง น้องๆก็เต็มที่กับ พวกพี่ๆแล้ว
โอเคได้แล้ว
ผมปล่อยเลยนะผมเมื่อยแล้วพี่
โอเคไปเลย
เออพอดีเลย
ผมสนับสนุนสไลด์ไปแล้ว เจฟ
เออ
อ้วนไปปะ
ไม่แน่ใจอะ
อ้วน
ไม่รู้เลย
50-50อะ
เออลากไปเลย
ใคร
ดี
ก็ตอนนั้นนะพี่ดิ
ขกขาม เออไปกินข้าวนะ เดี๋ยวเมียด่าอีก แต่เขาไม่ด่าแล้วเขาจมเฉยๆ นั่นน่ะดิ ต้องใช้แผ่นนี้นะ
ติดสายไฟป่ะเวลาออกไปน่ะดำ
ไม่ได้ติด แล้วปักอยู่แล้ว ทำไมสไลด์ต้องขึ้น
ไปไปไป เรียบร้อยครับ เจอกันที่สนามเจ้าเงาะครับ พรุ่งนี้ครับ 18 เจอกันครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ ให้กำลังใจเสมเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ